สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้ผมก็มี deck มาขายอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กับการ์ดใบใหม่อย่าง Hawkeye Kate Bishop มันเอง ถือได้ว่าปัจจุบันเนี่ย เรียกได้ว่าแทบจะขึ้นแท่นเป็น good card ใบใหม่นะที่มี 2 Energy นะ เพราะว่าความเก่งกาจคือเขาสร้างวาไรตี้ได้หลากหลายมากครับ ทั้งธนูกดธนูตะขอธรรมดาแล้วก็ภาคพิมพ์เนี่ย คือเก่งทุกใบไงทำให้สามารถเป็น good card ใบใหม่เลย ต้องรอดู meta ว่าจะพิสูจน์เขาออกมาเป็นยังไงนะ ซึ่ง deck ในวันนี้ที่ผมจะมาขายเนี่ยก็คือ deck Bounce Junk นั่นเองโดยหลักๆของ Bounce Junk เนี่ยครับก็จะคือการเราเล่น drop หนึ่งหลายๆใบใช่ไหมเพื่อให้ Beast กับ Falcon bounce ขึ้นมาได้ แล้วก็ combo เปิดตัวกับ Werewolf แล้ว Junk ยังไงก็คือเราสามารถใช้ Viper เนี่ยโยนการ์ดที่มี power ต่ำอย่าง The Hood ไปได้ หรือไทเทเนียส่งไปอุดได้ หรือว่าถ้า Hawkeye Kate Bishop ส่ง Acid Arrow มาเนี่ยก็จะอุดเลนอีกฝ่ายได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แล้วปิดเกมเนี่ยเราอาจจะเป็น Cannonball ครับผลักตัวใหญ่เขาให้กลายเป็นหินได้นะ แล้ว win con เราก็จะคือ Werewolf ที่ตัวใหญ่นั่นเอง มาขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบเลยนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมและต้องการสนับสนุน คุณสามารถส่ง Super Thanks หรือว่ากดสมัคร member มาเป็นชาวกวินกันได้ เมื่อคุณเข้ามาเป็นชาวกวินกันแล้ว คุณก็จะมีไข่ และเมื่อเวลาผ่านไป ไข่ของคุณก็จะฟักออกมาเป็นเพนกวินตัวน้อยสุดน่ารัก ขอบคุณ member และผู้ชมทุกท่านครับผม The Hood ครับหน้าที่เขาคือเป็น-3 power ครับ ไปอุดอีกฝ่ายได้ด้วย Viper แล้วก็เสก Demon ขึ้นมาทำให้เรา push power จาก deck เราได้นะ ต่อมา Rocket Raccoon นะผมหน้าที่เขาคือ power หลักๆของ deck เราเลย ถ้าเราลงตรงอีกฝ่ายจะได้บวก4ถ้าเบ้าขึ้นมาเล่นใหม่เขาก็จะกลายเป็น9ได้เลยนะเป็น13อะไรอย่างนี้ถ้าเบ้าหลายทีนะครับ ต่อมานิโกะไม่รู้ครับก็เป็น drop หนึ่งที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเพราะว่าคาถาแต่ละใบก็สามารถใช้ตามสถานการณ์ได้ดีเหมือนกันครับทั้งมุกขวาเปลี่ยน role อะไรอย่างนี้เนาะ ต่อมาไททาเนียหน้าที่ของไททาเนียคือลงไปเพื่ออุด role อีกฝ่ายให้เต็มไปก่อนแล้วเราค่อยเอามาคืนเอาคืนกลับคืนมาในตอน turn สุดท้ายนั่นเอง ต่อมา Beast ก็เอามา bounce drop ต่ำๆเล่นๆนะหรือว่า bounce White Widow ก็ได้นะครับทำให้อุดเลนอีกฝ่ายค่อนข้างง่ายขึ้น ต่อมา White Widow ครับส่ง Widow Kiss ไปนะเป็น-3แต่ว่าถ้าเต็มก็จะเป็น0แต่จุดประสงค์หลักๆก็คือเอามาปิด location อีกฝ่ายนั่นเอง ต่อมา Falcon เอา drop หนึ่งกลับมาเล่นใหม่อีกรอบครับแค่นั้น Hawkeye Kate Bishop เอามาเติมมือด้วยการที่เรามี drop หนึ่งเก่งๆที่มีความสามารถเปิดตัวเนาะหรือว่าอนุภาคพิมพ์ก็เป็น drop หนึ่งที่แรงเหมือนกันถ้าเราเล่นจนเต็ม location ได้นะก็เป็นใบที่เก่งมากๆใบหนึ่งเลยนะตอนนี้ ต่อมา Werewolf by Night ล่าสุด buff มา1 power ก็มีคนเล่นเยอะขึ้นนะครับถึงจะไม่แรงมากก็ตามแต่ว่า ใน deck bounce เนี่ย Werewolf by Night ก็เป็นอะไรที่น่าเล่นเหมือนกันเพราะว่าสามารถตัวใหญ่ได้มากๆเลยเป็น10เป็น12อะไรอย่างนี้เนาะ ต่อมา Black Swan ผมเอามาเล่น combo Miracle ท้ายเกมนะใน turn ที่5ถ้าเราไม่มีเล่นเล่น Black Swan ไปก่อน turn 6เราจะเล่น drop 1ฟรีๆหมาโดดแบบฟึบฟับฟึบฟับปิดเกมพร้อม Cannonball อะไรอย่างนี้นะฮะ ต่อมา Viper ครับเอามาโยนตัวที่พลังต่ำสุดไปฝั่งนู้นนะหลักๆที่จะโดนโยนก็จะเป็น The Hood นี่แหละครับไม่ก็เป็น White Widow เนาะเผื่อแบบเราไม่มีใครให้โยนแล้วแล้วเราอุดอีกฝ่ายได้พอดีโยน White Widow ไปก็เลยก็ได้ถึงจะให้2 power เขาแต่ก็ถ้าอุด role อีกฝ่ายได้ก็คือนำเลยง่ายๆนะอีกฝ่ายจะแพ้ไปเลย role นั้นนั่นเอง แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Cannonball ผมเอามาปิดเกมได้ดี เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายโดนอุดซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเต็มแล้วเนี่ย Cannonball ลงไปปุ๊บเรียบร้อยกลายเป็นหินครับแบบง่ายดายเลยเลนนั้นเราชนะไปเลยนั่นเอง เอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มากันที่เกมนี้ครับ เปิดมา turn ที่1ครับ เจอกับ Dream Dimension โห นิโก้เปลี่ยนเป็น Demon มันดีมาก ถ้าบนมือผมมี The Hood อะผมยังไม่เล่นแล้วกัน เราไม่รีบ ควินเจ็ตมาแล้วครับ ซาคา หนักเลยเจอซาคาแบบนี้ โอ้โห ลงไททาเนียซะด้วย ถ้าลงหมาได้จะขอบคุณมาก แต่อีกฝ่ายก็เสียโรกมาเหมือนกัน โอเค ตึกแพตเตอร์ เราแบบวูฟนะครับ เธอน่าจะเป็นนิโก้ฮูดฟอลคอนก็ได้นะ โลกิครับเอาเด็กเราไปแล้ว โอเค โหเป็นก๊อปปี้ขึ้นมืออีก มือเราเต็มมาดิ ถ้าอย่างนั้น โดดซ้าย โดดกลาง โดดขวาอ่ะ ค่อยก๊อปปี้ลูกธนูไม่ก็ก๊อปปี้ Demon ก็ได้นะครับ ผมเล็งไปที่ไวเปอร์กลางนะ เพื่อโยน The Hood กับไททาเนียไปอุดกลางอีกฝ่ายนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่ ไปโลด เรามี play เดียวแล้ว turn นี้ มันก๊อปปี้ไวเปอร์เป็นอะไรที่ไม่ดีแต่ว่า เราต้องรีบโยนไปเลยนะ ถ้าเราโยนอุดได้นี่คือชนะแล้วครับตรงกลาง turn หน้าเราเอาหมาโดด Cannonball ปิดเกมอะไรเดี๋ยวว่ากัน เขาเป็นโลกิที่มีคุณเจตด้วยไง เขาเลยแบบ combo มันๆเลย อยู่ที่ว่าเขาอ่านไวเปอร์เราหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาอ่านไวเปอร์เราเขาน่าจะอุดกลางตัวเองไปเลย แต่เหมือนจะไม่ได้อ่านหรือเปล่า โอเค เป็นไททาเนียซ้ายครับ แล้วก็ปี้ขึ้นไป อีกใบหนึ่งเป็นซูเปอร์สเกลแต่เราไม่มีการ์ด ongoing นะ โอเคครับ เราต้อง plan ดีๆ ผมควร Cannonball ไหม อันนี้คือคำถามเลย Cannonball แล้ว Demon แค่นั้นเลยหรือเปล่า Cannonball เพื่อผลักโคสันไปซ้ายนะครับ แล้วก็หมาโดดขวาด้วย เราน่าจะชนะขวาได้ชัวร์ๆตรวจตรงกลางเราเล่น Demon เพื่อเอาไทเทเนียกลับมา ตรงกลางเราก็จะนำอีกฝ่ายได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเขาจะมีแค่7 power -3 ด้วยนะ ผมว่าดี เราเปิดหลังด้วยเราไม่โดน Cannonball ก่อนอยู่แล้ว ไปดูกันได้ เขารู้ไหมว่าเรามี Cannonball แล้วเป็นเซอร์ซี่ โอ้โห อย่างนี้ power เขาจะใหญ่หรือเปล่า ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกัน เขาใส่เซอร์ซี่มาด้วยนะประเด็นนะ Cannonball ครับ ผลักเอแจกกลายเป็นหินไป น้องหมาโดดมาขวาไง ทำให้ทั้งขวาเราคือนำครับ แล้วก็ Demon กลางเอาไทเนียของเรากลับมาคืนเรียบร้อยเป็นชัยชนะของเรา GG ครับผม
ชัยชนะ
และมาครับผมเข้าสู่เกมนี้กันเลยครับ เปิด location แรกเป็นไททันซึ่งไม่ดีกับเราเท่าไหร่ ผมเปิด The Hood ไปก่อนนะ อีกฝ่ายเปิดมาเป็น Quicksilver ครับ เราเล่น Kate Bishop turn 2เลยนะBlack Vortex Kate Bishop เลยแล้วกัน หรือเราล้อลูกธนูจาก Kate Bishop ไม่ก็ White Widow ก็ได้ อ่ะ งั้นผม Kate Bishop ซ้ายก่อนแล้วกัน Black Vortex ก็เป็น location ที่ค่อนข้างจะลุ้นพอสมควร ออกเป็น Destroyer เป็นอวตารก็เรียกได้ว่าคนละภาพนะ เป็น Basic Arrow กับ Pym Arrow ครับ ใช้ได้นะ โอ้โห เอาเป็น White Widow กับ Pym Arrow แล้วกัน ทางขวาเป็น Knowhere นี่ค่อนข้างหนัก หรือเราเล่น Werewolf ไปเลย ที่จริงเราใส่ Werewolf มา เราควรจะ Werewolf on curve turn 3ก็จะดีนะครับ อ่ะ Werewolf ก็ได้ ปัญหาก็คือ Knowhere นะครับทำให้ value deck เราหายไปนะ อีกฝ่ายครับเล่นมาที่ Black Vortex แล้วนะเป็น Wave แล้ว Wave แปลงร่าง เป็นอานิมสวย0 power ครับไม่ได้ช่วย เฮ้ย ผม play นี้ปะแล้วก็ Basic Arrow ให้หมาโดด เราไม่สนใจบวก3เขาแล้วก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเรา top deck Viper มาพอดี การที่เราจะโยนไททาเนียเป็นอะไรที่ เอ๊ะ โยน The Hood ไปที่ดี ผมคิดอีก play หนึ่งก็คือ เพลงนี้อะดิ เราจะถมซ้ายเขาเต็มได้ เราไม่หมาโดดก็ได้แต่ว่าเราซ้ายเต็มเขาอีกฝ่ายก็สบายแล้วผมพูดอะไรวะ ก็คือถมอีกฝ่ายเต็มทางซ้ายคือเราสบายแล้ว ไป Black Vortex ไว้เดี๋ยวเขาว่ากัน คือถ้าไม่ใช่ Destroyer อะเล่นทีหลังก็ไม่มีอะไรแย่นะครับ แมกนีโต้ครับหมาล่ากมากลางโอเคไม่เป็นไร
เรา คืออนาคต
เราเป็นไททาเนียครับกับเดอะฮูดครับไวเปอร์โยนเดอะฮูดไปครับไททาเนียโดดหมาโดดเหมือนกัน เรียบร้อยซ้ายเรา win แล้วทีนี้เราเล่น ไมวิโดกลางหมาโดดกลาง ล็อกเก็ตกลางไม่ได้ มันเป็นโนแวร์ทำให้ value deck เราหายไปเยอะอยู่นะ ควรจะเป็น basic arrow หรือเปล่า ปวดเฮดเลยเจอโนแวร์เข้าไป มาโดดขวาก็ได้ครับ แล้วค่อยโดดกลางอีกทีหนึ่ง เบ้าเจ้าล็อกเก็ตและคูณขึ้นมา อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ แล้วเป็นโอดินไง
เจ้าคู่ควรหรือไม่
ดึงหมามากลางซะอย่างนั้น
หัวไปหนึ่ง
แล้วอานิมครับตัดแมกนิโต้ไปทางขวาโนแวร์ไม่ติด
ลอกกลับมาแทนอีกสอง
เป็น play ที่ดีอยู่นะ มาเล่นไป แล้วเรา อานิมโซล่าเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ได้เหรอ ใช่เหรอถามจริง ไม่เป็นไร โอเคเราสู้แค่โลชั่นเดียวแล้วนะเพราะว่าเราชนะที่ทางซ้ายแล้ว แน่นอนว่า ผมแค่ แคนนอนบอลผลัก โอดินไปทางขวาก็จบแล้วครับ ถ้าเล่นเดมอนซ้ายก็ได้ให้ไททาเนียโดดมา เราไม่น่าจะแพ้อะไรแล้วนะ หรือเปล่า ใช่เราไม่น่าแพ้อะไรแล้ว สักพักแพ้นะฮาอยู่ นี่แคนนอนบอลผลักโอดินไปขวาครับ และเดมอนลงซ้ายไททาเนียโดดกลับ อีกฝ่ายเล่นมาเป็นแบล็กวิโดว์ครับ
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
และทอเท่านั้นนะทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ GG ครับผม
ชัยชนะ
มากันอย่างต่อเนื่องครับผมในเกมนี้นะ เปิดมาด้วยฐานปฏิบัติการอเวนเจอร์ผมเล่นเดอะฮูดไปก่อนนะฮะ turn 3เราเล่นไวเปอร์เพื่อโยนเดอะฮูดได้ เราเล่นแวร์วูฟก่อนก็ได้แล้วแต่เลย ประเด็นคือ turn 2เราน่าจะว่างนะเราคงไม่อยากบีซเดอะฮูดหรือเปล่า โอเคเดมอนไปก่อน สตาร์ซ้ายที่เดียวไม่ดีเท่าไหร่ กายจะปิดซ้ายเขาสักหน่อยนะครับ เปิดมาครับเป็นคล็อกกับเดอะฮูด ฮันแน่ เป็น deck เบลหรือเปล่า เหมือนจะใช่นะ โอเคทางขวาเราเล่นแมวบุ๊กไปเลยแล้วกัน แพ้ก็ไม่เป็นไรเอาหินมาก็ช่างมันเนาะ เธอหน้าเรานิโก้ไวเปอร์ได้ เปิดตัว2ใบแวร์วูฟโดด2ทีครับ เขาก็เล่นขวาไง แล้วเป็นมูนไนท์ไงตัดบีทเราไปไง เขาโดนพ็อกซิมาบินไนท์ครับโอ้โห เรียกว่าสบายเขาเลย ผมไวเปอร์ก่อนอยู่แล้วเพื่อส่งเดอะฮูดนะแล้วก็นิโก้กลางแล้วกัน ขวาไหม กลางดีกว่าผมว่า โหปวดหัวเลย ผมอยากให้หมาจบซ้ายเพราะว่าเดี๋ยวสตาร์ไลท์มันเปลี่ยน role ไงเราจะได้เล่น ตรงกลางได้แบบง่ายๆ get ใช่ไหม ทีนี้เราต้องไวเปอร์ก่อน แล้วค่อยนิโกะดิเพราะว่าเราอาจจะอยากเปลี่ยนไววิโดเป็นเดมอนมากกว่าเปลี่ยนไวเปอร์นะครับ ต้องเล่นนะ เรียกว่า location ทำร้ายเราอีกแล้วนะทั้ง3 role เลย ผมไม่รู้ว่าได้เขาดีไซน์เป็นยังไงอ่ะมีเดอะฮูดมีมูนไนท์พ็อกซิมาเนี่ย ค่อนข้างแปลกเหมือนกัน turn หน้าเราคงยังไม่เล่น Cannonball เนาะคงเล่นไววิโด
คู่ต่อสู้สนับ
นับด้วยเหรอ แล้วก็ไปดูกับเขาก่อนนะ ไม่ไหวเราค่อยถอยครับ ถ้าไหวเราก็ลุยต่อ ปิด emote ก่อนนะเพื่อความสบายใจ เป็นไวเปอร์ที่โยนเดอะฮูดขึ้นมานะ ส่วนเราก็เป็นไวเปอร์ที่โยนเดอะฮูดขึ้นไปเหมือนกัน ประเด็นคือนี่แหละถ้าสตาร์ไลท์สับฐานมาตรงกลางอะ turn หน้าเราเล่นไม่ได้นะ นั่นคือปัญหาเลยฮะ โอเคสับไปขวานั่นดีมาก
พร้อมออกปฏิบัติการ
เราไว้วิดีโอกับ Kate Bishop นะครับ เล่นไปเลย อุดขวาเราไม่แคร์แต่ก็ไม่เชิงอุดเพราะว่าหมาเราโดดออกได้อยู่แล้ว เราโดนเนี่ย location ทำร้ายไง แต่ไม่เป็นไร เรามี play ปิดเป็น Cannonball กับลูกธนูนะ ที่ทำได้ เขาเป็น Dark Horse ครับ เราสู้ขวาไม่ไหวแล้วป่ะถ้าแบบนี้เนาะ จะไหวก็คือเราไม่ให้หมาโดดอะ เงี้ยไหวอยู่ ให้เราคือพิมพ์กับเบสิก ถ้าจะพิมพ์ต้องพิมพ์กลางแต่ว่า ไม่แรงอะดิ Basic ก็มาช้าไปอยู่แล้วนะนี่เธอสุดท้ายครับ ถ้าผมไม่สู้ขวาจะไหวปะ ถ้าเป็นเพลงนี้ ให้หมาโดดมาซ้ายทางซ้ายเราจะเป็น16ตรงกลางเราผลักเขาหายไป7เหลือ5แต่เราเติม7ขึ้นมาเอง ขึ้นอยู่กับว่าอีกฝ่ายเล่นเพลงอะไรปิดด้วยนะครับ สำหรับเรา เราก็ต้อง ก่อนผมมิดเพลย์ ถ้าเล่นพิมพ์หมาไม่โดดทุกคนอย่าลืม ต้องเล่นเบสิกให้หมาโดด เกือบไปแล้วไปดูได้ อยากรู้ก็ต้องไปดูครับ หมาโดดซ้ายครับ คันนบอลผลักครับโลเต็มเป็นหินไปครับ และทางซ้ายล็อกสไลด์ ทางขวาทางซ้ายเขาเล่นอะไรเอ่ยคาสนาโนว่าก็ยังแรงสู้เราไม่ไหวครับผมเกมนี้ GG ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อในเกมนี้ครับผมเปิดมา location แรกเป็นออคิดฟอร์ด นิโก้ทำลายจั่ว2ผมว่าเราไม่ต้องการเท่าไหร่นะ ผมไม่เล่นแล้วกันนะครับ คู่มือเราจะเต็มมาดิ เราฮอกอาย Kate Bishop turn 2หมดแล้วอะ มือเราน่าจะแน่นๆ Super Flow อย่างนี้เราเล่น Werewolf ได้เลย ปัญหาคือ Orchid Force ทำให้มือเราเต็มจาก Sentinel ถ้านิโก้เป็นเปลี่ยน role turn นี้ก็จะแจ่มมากๆเราไม่อยากได้ Sentinel มาเติมมือนะ แต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะครับ Daredevil ครับเปิดมา โอ้โห Senator London แล้วนิโก้เปลี่ยน role จริงนะครับ ทำเป็นเล่นไป ผมยอมเสีย Super Flow ไปเลยนะครับ แล้วก็ ยังไงดี เฮดบิชอปซ้าย เอาจริง Senator London ก็ไม่ดีเท่าไหร่วะ เพราะว่า deck เราอยากจะใช้พื้นที่เล่นให้น้องหมากระโดดครับ Location ไม่เป็นใจเลยอ่ะ ผม play นี้แล้วกัน หมาโดดซ้ายขวาเปลี่ยนลอนดอนออกนะครับ เราเสีย super slow ไปไม่เป็นไร คิดว่า เป็นฮาร่าซะด้วย โอเค เราแค่ต้องชนะที่ฮาร่าใช่ไหม โหเปิด wave มาแบบนี้น่ากลัวอยู่นะ แต่เราเปิดหลังนี่ ผม cannonball เลยนะครับถ้าเขาเล่นตัวใหญ่ที่ฮาร่าก็คือ ตัวใหญ่ไปที่อื่นแล้ว wave เขาก็โดนทำลายแน่ๆ เข้าหมาโดดขวาด้วย ดีไหมฮะ ผมว่าดี จัดไปเลย เป็นแค่ Sentinel เท่านั้นเรียบร้อย โดนผลัก โอเค ทีนี้ ผมว่าเราน่าจะอยาก Viper แหละ Viper หมาโดดกลาง White Widow หมาโดดซ้ายด้วยแล้วกัน เขาอ่านไปครับ Daredevil เราไม่แคร์ เป็น Doctor Doom ครับ เราโยน The Hood ไป โยน Widow Kiss ไป ทางซ้ายเราชนะแล้วปะโอเค โหแล้ว Beast กับ Falcon ไม่ได้เล่นนะดิ Grapple Arrow ผมไม่อยากให้หมากระโดดอะประเด็นนะ เราอาจจะต้องเล่นเป็น ยังไงดีวะเนี่ย อย่างนี้ละมั้ง หรือแค่ Sentinel ซ้าย งั้นเราเล่นให้หมาโดดได้และให้หมากลับไปปิดซ้ายเหมือนเดิมปะ เอา Acid Arrow ก่อนหมาโดดขวา Sentinel เสร็จหมาจะโดดซ้าย แล้วก็ Grapple Arrow เพื่อดึง Sentinel กลับมา ก็ไม่ได้เล่น Demon นะเด็ก ช่างมัน หรือเราเล่น Demon ได้ ถ้าเล่น Demon ต้องเป็นแบบนี้ ปรับปิดขวาหมาไม่โดดขวา เสร็จปั๊บ เราดึง Demon มากลาง แล้วก็ Sentinel ซ้ายอ่ะ คิดเยอะปวดหัวไปดูดีกว่า อ้าวยอมสุดท้ายยอม GG ครับ
ชัยชนะ
เราตัดกันมาที่เกมนี้กันต่อครับ เทิร์นที่1ครับเปิดมาเป็นซาเวดแลนด์ ว้าว ผมนี่โกะกลางแล้วก็ White Widow ซ้ายนะแทนเรา ถ้าได้ Beast มาจะดีมาก เพราะว่าเราอยาก Beast ไว้อยากเบ้า White Widow มาเล่น ไววิโดครับอุดซ้ายเข้าไปเลย หวังว่าเราคงไม่โดนอุดซะเองนะ อยากได้บีทอย่างไวฟอลคอนก็ได้อะ เอาเดี๋ยวฮูดกับนิโกะมาเล่นใหม่ และเป็นคอลินวิงครับดิสซาวอร์มไป อุดซ้ายได้ไหมอุดซ้ายได้ไหมอุดซ้ายได้ไหม top deck มาเป็น โอ้โห ผมว่าต้อง play นี้ บีทฟอลคอน ขอร้องเลย เขาผ่านนะ Acid Arrow เหรอ ขึ้นอยู่กับว่าผมกล้าเสี่ยงเล่น Acid Arrow ซ้ายไหม ซึ่งผมไม่กล้าอยู่แล้วผม Viper ซ้ายดีกว่าและ Acid Arrow ขวาไปเลย นะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่น Acid Arrow ซ้ายอะถ้าเขาเล่นซ้ายพอดีอะเรียบร้อยเลยนะ เราซึมเลย Viper โยน Raptor ไปดีกว่านี่ไงเขาเล่นซ้ายจริงๆด้วยเห็นไหม เกือบไปแล้วนะครับ เป็น Collector อุ้ย Collector เขาโตได้อะดิ เขาเล่น Swarm Tempo มาเลยนะเพื่อรับ buff ที่เกาะมิวเออร์นะครับ
คู่ต่อสู้สนับ
snap เลยเหรอ ผมไทเทเนีย Black Swan ปะ เพื่อให้อุดขวาเขาได้นะครับ ตรงกลางเล่น Demon ไว้ใบหนึ่งก็ได้รับ buff
Snap
นับสวนไปเลยนะครับ เรามั่นใจว่าเราอุดขวาเขาได้แน่ๆถ้าเขาเล่นขวาเต็มเองก็ไม่เป็นไร เรียบร้อย เป็นเลยได้ซีครับตัดเฮลคาวครับ เอาไททาเนียครับโดดไปอุดขวาเข้าไป โอเค เราน่าจะชนะแล้วนะเพราะว่าเรา Cannonball โห Grapple Arrow ครับ หลังจากที่คุณลงการ์ดใบถัดไปโอเคไม่ใช่ถ้าเรา Grapple Arrow ก่อนอะแล้ว Cannonball อะ ไม่ดีนะเพราะว่า Cannonball จะโดดมา อย่างนี้เราสบายใจได้ Cannonball ไปก่อนนะเพื่อผลัก Lady Sif เป็นหิน แล้ว Grapple ขวาเพื่อเอาไททาเนียของเราคืนมานะ น่าจะไหวชิวครับเกมนี้ ได้หรือไม่ เป็นหินไปแล้ว ไททาเนียโดดกลับมาครับ เรียบร้อยนำทางขวาตรงกลางเขาก็ไม่ไหวทางซ้ายก็ยังตามเกมนี้ชนะมัดได้ GG ครับ
ชัยชนะ